ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມເນາະອ່າສະຫວັດດີຄັບທ່ານຜູ້ຊົມເນາະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Lifestyle With Thanongsack ເນາະຂ້າພະເຈົ້າກ່ອນອື່ນກໍທັກທາຍສະບາຍດີເນາະພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທແລະກໍສະຫຼາດເນາະມື້ນີ້ເນາະເຮົາມີແຂກຮັບເຊີນສຸດພິເສດເນາະເຊິ່ງເປັນສາວຮອດສາວງາມທີ່ສຸດເນາະສາວລາວທີ່ງາມທີ່ສຸດໃນຫໍພັກແລະກໍດັງທີ່ສຸດໃນຫໍພັກເນາະເປັນແຂກຮັບເຊີນເຮົາເນາະມື້ນີ້ເຮົາຊິຖາມເຈາະເລິກເຖິງຊີວິດເພິ່ນເນາະເພິ່ນຮຽນປີໃດແລ້ວເພິ່ນຮຽນຢູ່ໃສເພິ່ນຮຽນກ່ຽວກັບຫຍັງເນາະແລ້ວກໍ ທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ຕິດຕາມຂ້າພະເຈົ້າທັงหมดคือสิอยากรู้เนาะว่าเราเคยไปเที่ยวไทยบ่เนาะเราสามารถเอาภาษาไทยได้บ่และสถานที่เราไปเนี่ยมีที่ใดแน่แต่ประทับใจอย่างไรที่สุด <laughs> สบายดีแขกรับเชิญ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ທ່ານຜູ້ຊົມທຸກຄົນ
เอ่อสบายดี เนาะมื้อนี้เราก็อยู่กับแบร์เนาะซึ่งก่อนอื่นเนาะอ่าอยากให้น้องแนะนำตัวเองก่อนว่าน้องชื่อหยังเรียนอยู่ไสเนาะเรียนปีใดแล้วเนาะเพื่อท่านผู้ชมที่เขามาเบิ่งว่าสาวงามนี่เรียนปีใดแล้วเนาะ
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທຸກຄົນເນາະໃນຊ່ອງ Lifestyle ເນາະ
อ่า
ອ່າຂ້າພະເຈົ້າມີຊື່ວ່າລາຕີ ກະມຸນລະສັກເນາະຊື່ແທ້ເນາະອ່າຊື່ຫຼິ້ນມີຊື່ວ່າແບະຫຼືວ່າເອີ້ນແບະແບະກໍໄດ້
โอ้ยชื่อคือม่วนแท้เนาะ <laughs> แบะๆเนาะ
ອ່າປັດ ປັດຈຸບັນອາຍຸອາຍຸປະມານອາຍຸຊາວສາມປີຊາວສາມຮອດຊາວສີ່ປີຈະຮອດຊາວ ສີ່ປີແລ້ວ
โอ้ โอ้ยอายุเด็กเนาะ <laughs> อันหนายังเด็กอยู่หนายังเด็กอยู่
<laughs> ໂອ້ຍເອີ ແລ້ວກໍ ປົກກະຕິ ຊິບໍ່ໃຫ້ຖາມເລື່ອງອາຍຸໄດ້ແລ້ວກໍອັນຮຽນຢູ່ໂຮງຮຽນດຽວກັນກັບອັນ
อันนี้
ດຽວກັນກັບໄອ້ນີ້ເນາະຮຽນແພດສາດຢູ່ເຫວເນາະ
เรียนปีใดแล้ว
ຮຽນ ປີທີສີ່ແລ້ວປັດຈຸບັນ ນີ້
ว้าเก่งเก่งเก่งเนาะโอ้ทางงามทางเก่งเนาะเสีย
ມາມາຈາກແຂວງດຽວກັນສະຫວັນນະ ເຂດ ເອີ
มาจากแขวงเดียวกันสวรรณเขตสำเนียงอาจจะต่างหน่อยหนึ่งเนาะ
<laughs> ເອົາເປັນຫຍັງຄືຕ່າ ງ
<laughs> พออยู่ในเมืองอะอยู่บ้านนอก
<laughs> ຄືກັນຄືກັນ
เนาะโอเคมื้อนี้เฮาก็สิมีหลายอย่างให้ถามน้องเนาะเกี่ยวกับการเรียนเนาะว่าเรียนยากบ่สำหรับมาเรียนอยู่เวียดนามเนาะเรียนเฮเป็นหยังจึงเลือกมาเรียนอยู่นี่เนาะแล้วก็ในแต่ปีหนึ่งห้าปีสี่นี่ผ่านผ่าอุปสรรคหยังแหน่แล้วน้องมาเรียนนี่สี่ปีแล้วเนาะเรียนเกี่ยวกับแพทยศาสตร์ตอนน้องมาทำอิฐนี่ภาษาเวียดน้องยากบ่สำหรับน้อง
ອືມ ອືມ ອ່າ ໂອ້ຕອນຕອນມາຮຽນໃໝ່ໆຫັ້ນນະກໍຄືກັບທຸກຄົນເນາະແມ່ນເລີ່ມ ຈາກສູນເລີຍເພາະວ່າມັນບໍ່ແມ່ນພາສາແມ່ເກີດຂອງເຮົານະເນາະ ມັນເປັນແບບພາສາໃໝ່ຄືເຮົາມາຮຽນທຳອິດກໍບໍ່ໄດ້ຮູ້ວ່າຈະມາຮຽນຫວຽດຫັ້ນນະ ຄວາມຝັນກໍຄິດວ່າເອີຈະໄປຕໍ່ຢູ່ລາວຫຍັງແຫຼະປະມານ ນີ້ແຫຼະ
อืม นั่นแหละ อืม เอ่ออยู่ลาวอยู่ไทยอยู่เอ่อ
ແມ່ນ ແລະກໍກໍຊິວ່າຢາກມາຮຽນແພດນະຍ້ອນຫຍັງຮູ້ບໍ່ແບບຕອນນັ້ນເນາະຕອນ ມ.ເຈັດ ຕອນທີ່ແບບຍັງບໍ່ຄົ້ນພົບ ຕົວເອງອີຫຍັງເລີຍຫັ້ນນະແລ້ວກໍບັດນີ້ເຂົ້າໂຮງໝໍກະທັນຫັນຄືແພ້ປາກະພົງຫັ້ນນະເນາະແລ້ວ ກໍແບບເຈັບທ້ອງຢ່າງໜັກແລ້ວເຂົ້າໂຮງໝໍບັດນີ້
เอ่อ เอ่อ เอ่อ
ແລ້ວບັດນີ້ແບບເອີ່ອັນນີ້ບໍ່ລະບຸດອກວ່າໂຮງໝໍຢູ່ໃສເນາະກໍເຂົ້າ ໂຮງໝໍເນາະແລ້ວບັດນີ້ແບບທ່ານໝໍຫັ້ນນະເພິ່ນຈະໂຟກັສຄົນທີ່ແບບວ່າແບບ ອັນນີ້ກວ່າຫັ້ນ ນະແບບ ໃຫ້ເອີມີ ອັນນີ້ ກວ່າໃຫ້ ກັບເພິ່ນນະນະ ແລ້ວກໍບັດນີ້
เอ่อ เอ่อมีอ่าโอเคมีหนักกว่าเออ
ມີຄົນເນຍແບບພໍ່ເຮົາກັບພໍ່ແມ່ເຮົາຫັ້ນນະກໍຝາກລຸງໄວ້ເນາະວ່າເອີ ແບບເບິ່ງລູກຊ່ອຍແດ່ເດີ້ຫຍັງແບບລຶ້ງກັບຄົນຢູ່ໃນໂຮງໝໍຫັ້ນນະແລ້ວເຂົາ ກໍມີແຕ່ເບິ່ງແຕ່ເຮົາທັງທີ່ແບບເຮົາຫາເຊົາເຊົາເຈັບເຊົາໄຂ້ແລ້ວຫັ້ນນະເຂົາກໍມາຖາມວ່າ ລູກເປັນແນວໃດນັ້ນນີ້ແລ້ວກໍມີຄົນທີ່ແບບອ່າເຂົາຊິຈະບໍ່ມີເງິນປານໃດຫັ້ນນະເຂົາເຂົ້າມາ ໂຮງໝໍເນາະແລ້ວກໍບໍ່ມີໃຜສົນໃຈເຂົາແບບຍ່າງຜ່ານເຂົາເລີຍນະແລ້ວ ຕອນ ນັ້ນເລີຍແບບ
อ่า อืมอืม อืม เอ่อ เอาเรารู้สึกสงสารอะเนาะ
ແມ່ນຕອນນັ້ນຮູ້ສຶກວ່າແບບ เออแบบเฮาอยากเป็นหมอคนหนึ่งที่มาเปลี่ยนแบบมาเปลี่ยนวงการหมอแบบให้มันเปลี่ยนไปหั้นนะแบบเฮาต้องเบิ่งทุกคนคือกับคนไข้คือเส้นเดียวกันหั้นนะเขามาเฮาก็ต้องดูแลแม่น
อืม บ่ต้อง มันแฟร์เนาะให้มันแฟร์กับชนชั้นว่าซั่นน่ะอ่า
แม่น แม่นมันจะบ่เกิดความเหลื่อมล้ำหั้นนะแบบบ่ได้แม่นว่าให้ไผกว่าไผหั้นนะแบบซ้ำกันหมดหั้นนะและตอนนั้นแหละจึงคิดอยากเรียนหมอเว้าในที่นี้เนาะบ่แม่นว่าจะเป็นทุกคนเนาะหมอก็จะเป็นบางคนหั้นนะแต่ว่าตอนนั้นมันอาจจะเป็นแบบว่าจุดประกายแห่งความฝันของเฮานะเฮ็ดให้เฮาแบบเลือกมาเรียนหมอหั้นนะเป็นบาดก้าวเพราะว่าแต่เกิดมาบ่เคยจะเรียนหมอเลยแต่วันนี้ผู้ที่ว่าส่องหาบ่อนเรียนหมอก็มีอ้ายเรียนหมออยู่เหว
อืม เออ อืม อ่าฮะ
ก็คืออ้ายเฮานะเรียนจบไปแล้วเนาะ
อืม
แล้วก็เอ่อเลิกมาเรียนเหวนั่นก็คือแบบความฝันที่มาเรียนอยู่เหวได้นะและเลือกแบบเลือกสายอาชีพที่จะอยากเป็นอาชีพนี้อะนะ
เอ่อ อืม
อืม
ตอนมาเนี่ยคือภาษาเนี่ยก็ยากแม่นบ่
แม่นแม่นภาษามันเริ่มจากศูนย์เลยก็บ่ฮู้หยังเลยนะก็มาเรียนซ้ำแบบซ้ำแบบเรียนอยู่ลาวก็เริ่มต้นแต่แบบ A B A B C
อันกินดื่มก็ยังว่าบ่ถึกเนาะเออ
เออก็ยังบ่ฮู้หยังเลยนะแม่นก็ยังบ่ฮู้หยังเลยก็เริ่มต้นจากนี่แบบอาจารย์ก็สอนเก่งแบบนี่ก็ค่อยๆเป็นไปนะค่อยๆพัฒนาตัวเองค่อยๆเรียนเรียนอยู่นอกนำฟังเพลงอิหยังแบบไปตลาดอิหยังก็เว้าผิดเว้าถูกไปหั้นนะสำคัญเป็นกล้าที่จะเว้าคันกล้าที่จะเว้ากล้าที่จะผิดหั้นนะก็จะค่อยๆพัฒนาไป
อืม อืมเก่งหลายเนาะถือว่าเยี่ยมความคิดเยี่ยม
อืมอืม
<laughs> อ่าอาสิมาถามเจ้าเนาะเกี่ยวกับอ่าการเรียน
<laughs>
University อะนะคือแบบเจ้าของมหาวิทยาลัยอะนะ
อืม อืม
เจ้ารู้สึกว่ามันยากแนวใดสำหรับนักศึกษาลาวที่มาศึกษาอยู่ต่างประเทศเพราะว่าอีกอย่างมันก็บ่แม่นภาษาพ่อแม่เฮาแม่นบ่คือภาษาเวียดนามรู้สึกว่ายากแนวใด
อืม แม่นแม่น แม่น อ่าเว้าง่ายๆเนาะแม่นถือว่ายากเลยถือว่ายากเลยยากสำหรับในที่นี้แม่นหยังยากจะมียากแบบแบบแบบที่เฮาบ่เฮ็ดหยังเลยกับยากที่แบบเฮาพยายามแล้วมันจะความยากนั่นน่ะมันจะกลายเป็นกำแพงที่แบบเฮาค่อยๆพังมันลงหั้นนะ
อืม อืม
คือมาเรียนเนาะสำหรับทุกคนก็คิดว่ามันยากอยู่แล้วญ้อนหยังมันบ่แม่นภาษาบ้านเฮาหั้นนะเนาะแบบเฮาก็ต้องเริ่มต้นใหม่ภาษาภาษานี่สำคัญที่สุดก็คือแบบการสื่อสารกับอาจารย์การสื่อสารกับหมู่คู่เวลาเฮามหาวิทยาลัยเนาะเฮาบ่ฮู้จักหยังเลยหั้นนะแม่นอยู่ว่าเฮาเป็นภาษาเก่งเนาะ
โอเค แม่น แม่นอีก
อืมเก่งก็ตามอืม
แต่ว่าภาษาทางการแพทย์มันก็ต่างจากภาษาทั่วไปที่เราจะเว้าแม่น
แม่นแม่นแม่นเริ่มต้นจากภาษาที่เว้าธรรมดาท้องถิ่นแล้วยังมาเรียนภาษาแพทย์แพทยศาสตร์มันเป็นแบบอยากว่าอยู่ประเทศเวียดนามเป็นที่หนึ่งเลยหั้นนะของแบบที่หนึ่งก็คือแพทย์ทั่วไปที่สองก็คือแพทย์การยานะสำหรับการเรียนยากนะ
อ่า
สำหรับนักศึกษาคนหนึ่งที่เป็นนักศึกษาต่างประเทศมาเรียนอยู่ในประเทศต่างประเทศอีกนะเลยมาเรียนใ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 นสั้นเรียนที่มันยากในสายที่มันยากนะมันก็แบบว่าว่ายากเลยแต่ว่าในในความยากนั่นกะกะกะบ่ได้ยากเกินไปที่จะเฮาพยายามมันได้หั้นนะอืมค่อยๆแบบเฮ็ด
แม่นแล้วแม่นแล้ว ความพยายามอยู่ที่ใดความสำเร็จอยู่ที่นั่นเนาะเพิ่นว่าเนาะอืมก็คือว่ายากเนาะเพราะว่ามันก็เป็นคำศัพท์การแพทย์แน่เนาะเพราะว่ามหาลัยการแพทย์มันก็ยากคือเราได้ยินนั่นแหละเนาะ
แม่นถูก แม่น แม่น แม่นแม่น
คือส่วนหลายอยู่เวียดนามเนาะเขาจะใช้เป็นภาษาเวียดนามในการเรียนจะบ่มีส่วนหลายภาษาอังกฤษน้อยหลายน้อยนักที่จะใช้ภาษาอังกฤษเนาะเจ้าคิดว่าในใดสมมุติว่าเราใช้ภาษาเวียดนามในการเรียนมันมีความมันสิเป็นผลกระทบในอนาคตเราบ่คือแบบเราจะกลับไปลาวจังซี่นะเราต้องใช้ภาษาอังกฤษในการที่จะวินิจฉัยโรคหรือว่าอิหยังต่างๆให้กับคนไข้
อืม อืม อืมอืมอ่า
นอกคิดอะไร
ສຳລັບຫວຽດນາມເນາະວ່າປະເທດຫວຽດນາມກ່ອນເນາະປະເທດຫວຽດນາມນີ້ມີຄວາມເປັນຊາດນິຍົມສູງກໍຄືແບບວ່າພາສາເຂົາຈະນິຍົມໃຊ້ເງິນຕົວເອງ ພາສາຕົວເອງ
อืม
ໃນໂຮງຮຽນແພດຄືກັນເຂົາກໍຈະແປທຸກຢ່າງທີ່ເປັນພາສາອັງກິດຫຼືພາສາຝຣັ່ງນະອອກມາເປັນພາສາຕົວເອງໃຫ້ໃຫ້ກັບແບບຄົນໃນປະເທດຕົວເອງນີ້ເຂົ້າໃຈໄດ້ງ່າຍຂຶ້ນແລ້ວກໍແບບຮຽນແລ້ວກໍແບບໃສ່ໃນຊັບປະເທດຕົວເອງນະມີຄວາມເປັນ ຊາດນິຍົມສູງ ແລະຄັນທຽບໃສ່ກັບປະເທດທຽບໃສ່ກັບນັກສຶກສາຕ່າງປະເທດທີ່ມາຮຽນປະເທດຫວຽດນາມເນາະ ກໍຖືວ່າຖ້າວ່າໃນອະນາຄົດເວລາເຮົາຕັດສິນໃຈໄປກັບໄປປະເທດບ້ານເຮົາແລ້ວກໍແບບປະເທດເຮົາເອງຫັ້ນນະເພື່ອ อัน
อืม อือฮึ อืม เพื่อพัฒนาเนาะเพื่อช่วย
ເພື່ອ ແມ່ນ ພັດທະນາ ບ້ານເຮົາກະ ກໍມີຜົນກະທົບຢູ່ເພາະວ່າຍ້ອນຫຍັງເພາະວ່າບ້ານເຮົາກໍຈະໃຊ້ເປັນພາສາອັງກິດຫຼືພາສາຝຣັ່ງ ເນາະແລ້ວ ແມ່ນ
อืม ภาษาฝรั่งแล้วก็ภาษาลาวอีก <laughs> เออ
ແມ່ນແລ້ວ ພາສາລາວເຮົາເອງກັບພາສາລາວເອງເຮົາອາດຈະແປໄດ້ແຕ່ວ່າບາງບາງຄຳສັບທີ່ພາສາອັງກິດມັນກໍຈະ advance ຂຶ້ນໄປຫັ້ນນະ
แม่น
ແລະເວລາຫວຽດເຂົາຈະອອກມາເປັນພາສາເພິ່ນເອົາເອົາພາສາອັງກິດມາເປັນພາສາຫວຽດແລ້ວເຮົາກໍຕ້ອງຕ້ອງແປໄປກັບໄປຄືນອີກ
แม่น
ມັນຈະມີຜົນກະທົບຢູ່ປະມານ ໜຶ່ງ
confuse เนาะคือสับสน <laughs> สับสนกับด็อกเตอร์ที่เราจะว่า
ແມ່ນ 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 ຫຼືຖາມວ່າໃຜແບບມີຄວາມສາມາດກໍສາມາດຮຽນຢູ່ນີ້ເລີຍກໍຮຽນເກັ່ງກໍເຮັດຢູ່ນີ້ເລີຍກໍສະບາຍໄປອີກ ເອີ
อืม แต่ว่าก็ยากอีกเพราะว่าเราจะมาเฮ็ดอยู่ประเทศเขาเนาะส่วนหลายส่วนหลายเขาจะกลับเมือประเทศลาวหมดนั่นแหละเมื่อซอยศึกษาพัฒนาประเทศเราอืม
ແມ່ນ ແມ່ນ ອືມໆ ສ່ວນໃຫຍ່ຈະເປັນ ແບບນັ້ນ
เนาะโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปห้านอาหารก่อนนะเราก็ได้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆจากน้องแบ
ອືມ
ก็บ่น้อยแล้วเนาะก็คือหลายเติบเนาะจากน้องแบเดี๋ยวเราไปหาอาหารไปลมกันต่อว่าน้องแบเคยไปเที่ยวไทยมาบ่เคยไปหลิ้นสถานที่ใดเนาะประทับใจหยังกับคนไทยบ่เนาะเพราะว่าอีกอย่างเนาะอ่าข้าพเจ้าก็เคยได้ยินน้องแบ
ໂດຍ
speak Thai เนาะ very well <laughs> speak Thai แบบพูดไทยเก่งมากเลยนะครับผมแล้วเราสิไปถามเพิ่นเนาะโอเคเอาไปกันเลยเนาะโอเคเนาะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ครัวเนาะเราสิถามน้องต่อเมื่อกี้นี้ว่าน้องเคยไปเที่ยวไทยบ่เนาะหรือว่าน้องเคยไปอันกรุงเทพหรือว่าสถานที่ใดบ่แล้วอยากถ้าว่ามีโอกาสไปเนี่ยอยากไปแขวงใดแล้วก็ประทับใจหยังแหน่นะก่อนอื่นเนาะอยากให้ถามน้องว่าน้องเคยไปเที่ยวไทยบ่
ໂອເຄ ເຄີຍເຄີຍໄປທ່ຽວໄທ ໄປ
อ๋อ
ໄທນີ້ເປັນປະເທດທີ່ແບບບ້ານພີ່ເມືອງນ້ອງກັບປະເທດລາວເນາະ ປະເທດເພື່ອນບ້ານນະມັນຈະໄປຕະຫຼອດເລີຍແບບອ່າຄັນວ່າຢູ່ລາວສະໄໝທີ່ແບບຮຽນມັດທະຍົມປະຖົມຫຍັງນະແບບ weekend ບໍຫຼືວ່າແບບ summer ຫຍັງກໍໄປທ່ຽວໄທແບບສ່ວນໃຫຍ່ເລີຍແລ້ວກໍຫຼາຍຈັງຫວັດທີ່ແບບໄປທ່ຽວ ອືມ
อืม อ่าส่วนหลายนี่ไปจังหวัดใด
ໄປໄປ ໄທອ່າໄປວ່າໄດ້
อ่าส่วนหลายไปจังหวัดใด
ໂດຍແບບທຳອິດເນາະແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະກໍຈະຕິດກັບຈັງຫວັດມຸກດາຫານເນາະ ກໍຈະໄປທ່ຽວມຸກດາຫານ
อ่าฮะ อืม
ໄປຂອນແກ່ນ ອຸບົນນີ້ ອຸດອນກໍເຄີຍໄປແລ້ວກໍ
อ๋อหลายแขวงหลายจังหวัดเนาะ
ຫຼາຍແຂວງແມ່ນແລ້ວກໍອັນສະກົນນະຄອນແບບຫຼາຍແຂວງນະນະຄອນພະນົມກໍໄປທຸກປີເລີຍເພາະວ່າມີມີອັນບຸນ ງານ ງານບຸນ ນະຄອນພະນົມ ແມ່ນ
งานเอ่อพระธาตุพนมเอ่อไสเอกกรุงเทพไปแล้วบ่
ກຸງເທບໄປແລ້ວກຸງເທບໄປ
พัทยา
ພັດທະຍາໄປແລ້ວ ໄປເບິດກຸງເທບ ພັດທະຍາກໍໄປໄປຕອນນ້ອຍພູເກັດ ຍັງ
ภูเก็ต ภูเก็ตเอ่อเชียงใหม่เด้
ຊຽງໃໝ່ຍັງຊຽງຄານໄປແລ້ວ
โอ้เชียงคานไปแล้วเนาะโอ้โหถือว่าไปหลายจังหวัดเลยเนาะ
ເອີ ມີມີຈັງຫວັດທີ່ຢາກໄປກໍຄືອ່າ
มีจังหวัดใดที่อยากไป
ໄອ້ຫຍັງເກາະເພີນວາໄອ້ຫຍັງເພີນວານຫັ້ນນະມັນມີເພີນວານຫັ້ນນະແລ້ວກໍມັນມີໄອ້ຫຍັງເກາະອັນໄອ້ຫຍັງວະອັນມັນເປັນເຮືອນໄອ້ຫຍັງລຸງ
เพื่อนอีหยัง
ໄອ້ຫຍັງມັນເປັນເຮືອນແລ້ວກໍເປັນທະເລຢູ່ນອກຫັ້ນນະໄອ້ຫຍັງວະສີພັນວາເອີຢາກໄປ ສີພັນວາແລ້ວກໍມີມີບ່ອນຢາກໄປສີພັນວາແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຢູ່ແຂວງໃດບໍ່ຈື່ແລ້ວແຕ່ຢາກໄປສີພັນວາຢາກໄປຢາກໄປແບບເປັນຄວາມຝັນອັນໜຶ່ງເລີຍຫັ້ນນະມັນມີທະເລຄ້າຍໆຄືມາລດີຟເລີຍ
เออ โอ้อ่าที่เขาสร้างแบบอยากขึ้นมาดีแม่นบ่
ອືມ ແມ່ນເຂົາສ້າງແລ້ວກໍມີເຮືອນແລ້ວກໍຈະແບບແບບເປັນ ຕິດທະເລເລີຍຫັ້ນນະເຮືອນຕິດທະເລແບບຄັກແຮງແບບເປັນທີ່ໜຶ່ງທີ່ແບບເປັນຄວາມຝັນເລີຍແບບ
อืม อืม
ຢາກໄປ
ຄືນ້ອງໄປທ່ຽວຫຼາຍຈັງຫວັດໄປຊີ້ເນາະ
อืม
จังหวัดใดที่น้องแบบมักที่สุดเนาะเวลาไปเที่ยวแล้วรู้สึกว่าม่วนที่สุด
จังหวัดที่มักที่สุดเนาะกับ
อืม
สิว่าก็หลายจังหวัดแบบแทบจะม่วนทุกจังหวัดเลยจังหวัดจังแต่ละจังหวัดจะมีแบบเอกลักษณ์เป็นของจังหวัดเองหั้นนะจะมีแบบอาหารขึ้นชื่อของแต่ละจังหวัดหั้นนะจะมีแบบความงามของแต่ละจังหวัดแบบรู้สึกแบบประทับใจทุกจังหวัดเลย
อืม คือแบบจะบอกอาหารเนาะเมื่อกี้เนี่ยเนาะอาหารขึ้นชื่ออะจะมักอาหารใดที่สุดเวลาเจ้าไปเที่ยวประเทศไทย
อืม ไปเที่ยวประเทศไทยโอ้แบบอาหารเนาะแบบแต่ละแต่ละแขวงแต่ละจังหวัดหั้นนะจะมีอาหารขึ้นชื่อแบบเป็นของตัวเองกับแบบแซ่บทุกอาหารเลยแบบของฝากกะมักกะละแมกะละแมนี่ไปแต่ละเทื่อนี่จะต้องแบบได้ได้มาฝาก
อืม สีดำๆนะเออ
เฮือนตลอดเออแบบแซ่บกะละแมนี่แล้วก็คันเป็นประเภทอาหารก็คือมีต้มยำกุ้งผัดไทยอย่างนี้แบบเป็นของไทยนะแบบเออแซ่บอะไรเนี่ยไปไทยต้องได้ลอง
อืม แต่แต่แต่อ้ายอ้ายอ้ายมักแกงเขียวหวานนะแกงเขียวหวานแซ่บ
อ๋อ
ลองแล้วบ่แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานยังยังบ่ทันได้ลองกิน
อ่ายัง เออต้องลอง <laughs> จะมักแกงเขียวหวาน
เออโอเค เห็นแบบเป็นตาแซ่บอยู่ใดเวลาเขาจะแบบรีวิวอย่างหั้นนะแต่บ่เคยกินแต่ก็คือสิแบบแซ่บ
อืม แม่นๆอันนั้นได้ซะอยู่อัน
อืม เวลามื้อหน้ามาเฮ็ดแกงเขียวหวานบ่
จะเฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
<laughs> ก็ลองเบิ่งตาม YouTube เออ
<laughs> อ่าลองเนาะอ่ามื้อหน้ามื้อหน้าโอเค
โอเค
อัน ไปเที่ยวกรุงเทพเนี่ยไปเที่ยวไสส่วนหลาย
อ่าตอนนั้นอายุอายุประมาณเจ็ดปีเจ็ดขวบอะนะเออไปเที่ยวมีดรีมเวิลด์นี่มีสวนสยาม
โอ้ไปแต่น้อยเลยเนาะ อืม
แล้วก็ออกไปเที่ยวพัทยานะตอนนั้นก็ความทรงจำก็สิประมาณนี้แหละเทนบาวีนำแล้วก็พี่หม่ำนำแบบโอ้ยดีใจเฮงตอนน้อยแบบ
เอ่อ เห็นดาราแม่นบ่
เออแบบตอนน่ะบาวีแบบในดวงใจขนาดบาวีพี่ปานพี่หม่ำอย่างขนาดในตอนนั้น
เอ่อ เอ่อฮ้องเพลงเนาะตะกี้เนาะฮ้องเนาะฮ้องดัง
เออห้องเพลงใส่เสื้อบาวีไปเบิ่งบาวีอีกได้แบบ
อ่าอยู่อยู่ไสอยู่พัทยาบ่หรืออยู่ไส
บ่อยู่กรุงเทพอันบาวี่ตอนนั้นมันมีงานของอหย่างว่าศาลากลางนะเราห้องเพลงอยู่ศาลากลางของของอยู่ในกรุงเทพของบ่ฮู้ว่าอยู่ในโซนใดแต่แบบ
อยู่กรุงเทพเลยเนาะ อืม
จื้อได้ขึ้นใจเลยนะเพราะว่าใส่เสื้อบาวีไปนำมือน่ะบาวีว่าเอ้าเสื้อบาวีอีกยังแบบนี้แบบประทับใจเฮงแบบดาราไทยแบบ
อ่า
friendly ขนาดเลย
friendly เนาะเออ
อืม
นั่นคือความประทับใจแม่นบ่
แมน
เอ่อคือเจ้าไปเที่ยวสิเจ้าสื่อสารกับคนไทยเนี่ยในการใช้ภาษา
อ่า
เอ่อสมมุติว่าจะไปกรุงเทพหรือว่าจังหวัดที่แบบบ่บ่ได้เว้าอีสานอะนะจะสื่อสารแนวใด
อืมอืมแมนแมนโอเคคำถามดีคือเขาไปแบบไปแบบภาคอีสานเนาะเขาจะสามารถเว้าภาษาลาวได้เขาจะสามารถแบบเออใบ้ใบ้ไปก็ได้นะว่าเขาเว่าอย่างอยู่คือแบบภาคกลางคือกรุงเทพอย่างแบบนี้ฮะนะแบบมันจะแบบกะค่อนข้างจะยากแน่เขาค่อนข้างจะแบบเกือบว่าประมาณหาเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะเข้าใจเขาเฮานี่อาจจะฟังเขาเข้าใจนะอะไรก็เลยสื่อสารแบบเว่าภาษาไทยไปเลยก็คือแบบอาศัยเบิ่งเบิ่งหนังไทยแต่น้อยเบิ่งเบิ่งแบบการ์ตูนไทยอย่างแบบนี้ฟังเพลงไทยตั้งแต่น้อยเปิด
แม่น แม่น
เกิดมาก็เปิดช่องไทยแล้วนะอยู่คือกันนะก็เลยแบบซึมซับภาษาไทยค่อนข้างหลายอยู่อืม
ก็เลยสื่อสารกันง่ายแม่นบ่
แมน
อืมโซอัน skill ภาษาไทยของเจ้าให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่สมมุติว่าท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งคลิปเนาะ
อุ้ยเขิน
อยาก อยากอยากฟัง skill ภาษาไทยของเจ้าอะนะลองแนะนำตัวเอง
ลองเริ่มต้นจากแบบใดแนะนำตัวเองบอก
อ่าแนะนำตัวเองเป็นภาษาไทยได้บ่นะ
อ่า สวัสดีค่ะอ่าหนูชื่อราตรีกัมพุทธศักดิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเบ อ่าปีนี้อายุ <laughs> อ่าปีนี้อายุ สิบสาม ปีนะคะ พูดผิดค่ะ แล้วก็เรียนอยู่มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์เขวค่ะ
อืม
สสเวียดนาม
เป็นเก่งมากนะครับผม อ่าท่านผู้ชมอันเห็นฟังน้องแบ๊เว้าภาษาไทยเมื่อกี้นี่เป็นแนวใดท่านผู้ชมสำเนียงเป๊ะได้อยู่บ่ผ่านอยู่บ่ที่เป็นสะใภ้ไทยเลยเนาะ <laughs> อ่ะหยุดก่อนหยุดก่อน
บอกอัน
ท่านผู้ชมส่วนหลายเนาะเป็นหนุ่มๆไทยสินะที่เขามาเบิ่งคลิปก็อยากรู้ว่าน้องแบ๊เดี๋ยวนี้สถานะเป็นอะไรโสดหรือบ่นะเพราะว่าบางคนอาจจะอาจอยากรู้อะนะสินะโสดบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
คำถามจะคำตอบจะขึ้นอยู่กับคนถามเด้อ
ถ้าคิดว่าโสดก็โสดแล้วบ่
<laughs> แบบ ว่าแบบคันแบบคนถามคนถามแบบ เออถือใจเขาก็จะตอบว่าโสดคันคนถามแบบเออว่าตอนนี้โสดอยู่ตอนนี้โสดอยู่เออ
อ่า อ่าโสดเนาะอ่าไอ้
ง่ายๆมันโสดอยู่
โสดอ่าเนาะท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่เนาะแบตเมิดเนาะก็เลยมาต่ออยู่โฟน <coughs> เนาะไม่ได้อ่าก่อนอื่นเราก็สิถามน้องแบ๊ก่อนเนาะเพราะว่าเราไปเที่ยวหลายจังหวัดในไทยเนาะเรารู้สึกประทับใจหยังแหน่กับคนไทยหรือว่าประเทศไทยเนาะ
อืมโอ้สำหรับคนไทยเนาะแบบรู้สึกประทับใจหลายแบบหนึ่งมาเลยเนาะ friendly นิสัยดี
แม่น friendly นิสัยดี
เว้าม่วนแบบเว้าจาแบบ พูดจาไพเราะมากอะนะแบบ
จะ จะสุภาพเนาะแบบต้อนรับต้อนรับแขกว่าซี้นะ
แม่นพูดจาสุภาพ ก็บ่ได้แบ่งว่าเออข้อยเป็นคนต่างประเทศหรือบ่หยังแบบเว้าจาคือเราเป็นคนในประเทศเลย
เอ่อตอนนี้อะฮะน้องกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์เนาะอยู่เวียดนามสมมุติว่าน้องจบเนาะมีโอกาสได้ทุนสมมุติว่าได้ทุนไปเรียนอยู่ประเทศไทยนี่นะน้องอยากไปต่อเฉพาะทางบ่และอยากไปต่อสายใดแล้วก็มหาวิทยาลัยใดเนาะตามความคิดของน้อง
โดย อันนี้ตามความตามความคิดส่วนตัวเนาะตามความฝันตั้งแต่ตอนมัธยมแล้วนะที่ว่าอยากไปเรียนแพทย์นะแต่ทำอิฐก็อยากไปเรียนอยู่อั่นไทยไปเรียนแพทย์อยู่ไทยหั้นนะอยู่จุฬาลงกรณ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ว้าว
ก็คือว่าแบบย้อนย้อนความคิดก็บ่ได้อิหยังนะบ่แม่นว่าเออแบบมาแต่ไสฝันเฟื่องหั้นนะแบบเพราะว่ามีหมู่เรียนอยู่นั่นหมู่ก็คือเรียนจากอาสาอาอัสสัมชัญอัสสัมชัญอุบลหั้นนะ
<laughs> อ่า
เอ แบค หั้นนะของอุบลนะเขาจบจาก
โอ้
เอแบค
อ๋อเขาว่า เอ แบค ก็คือมหาวิทยาลัยที่โคตรใหญ่เลยแหละ
บ่แบบจบจาก เอ แบค มัธยมมัธยม เอแบคก่อนแม่นแล้วก็เขาไปเรียนจุฬาลงกรณ์เลย
อ๋อมัธยมเอ แบค มันเอ แบค นี่เป็นสายสากลบ่หรือว่าจั่งใดเป็นของจั่งใด
เอแบคนี่เป็นของเออเป็นของสากลแม่นเรียนแบบภาษาอังกฤษอิหยังหั้นนะแม่นๆแล้วแบบเขาเจ้าจบแล้วเขาก็เข้าไปเรียนจุฬาลงกรณ์เลยหั้นนะสำหรับหมู่นะแบบ
เออสากล ภาษาอังกฤษเอ่อ อยู่หมู่เจ้าเป็นคนลาวหรือคน
เป็นคนลาวเป็นคนลาวที่ไปเรียนอยู่ไทยแม่นแล้วก็รู้สึกแบบประทับใจอยากเป็นแบบนั้นหั้นนะ
อ๋อ อย่าว่าอังกฤษเก่งอะเนาะ
อือแม่นแล้วก็ได้ภาษาไทยอีกเลยแบบรู้สึกภาษาไทยมันก็อยู่ไทยมันก็สบายแบบเราเราเข้าใจภาษาอยู่แล้วเราก็บ่ได้เริ่มต้นหนึ่งหั้นนะ
<laughs> เออแม่นๆ แม่น การเดินทางอิหยังก็สะดวกสบายเนาะ
แม่นแต่ว่าเรียนอยู่นี่ก็โอเคดีเนาะแล้วก็แบบคันได้ต่อนะคันมีโอกาสถ้ามีโอกาสถ้าฝันเป็นจริงหั้นนะก็อยากก็อยากไปเรียนต่อศึกษาปริญญาโทอยู่นั่นหั้นนะอยากเรียนแบบศัลยกรรมหั้นนะถ้าเป็นไปได้ใด
อ๋อศัลยกรรมก็คือพวกผ่าตัดแม่นบ่
แม่นผ่าตัดแบบตกแต่งความงามอิหยังประมาณเนี้ยนะศัลยกรรมความงาม
Surgery แม่นบ่เออ อ๋อ อ่าแล้วมหาลัยใดเจ้าอยากไปสมมุติว่า
จุฬาลงกรณ์เรียนจุฬาลงกรณ์ถ้าเป็นไปได้อันนี้แบบแต่อนาคตอาจจะเป็นไปบ่ได้แต่ว่าความฝันเนาะเราก็ต้องมีความฝันไว้ก่อนอะนะเพื่อแบบบรรลุเป้าหมาย
ฝันเออ อืมสมมุติว่าเจ้าจบไปจะต้องไปรับใช้ชาติเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแล้วเนาะเจ้าก็
อืม แม่น
อ่าแบบลงตัวแล้วเนาะมีเงินแล้วจะไปต่ออยู่จุฬา
แม่น แม่นอาจจะมีสิทธิ์แบบนั้น
ถ้ามีโอกาสเนาะสมมุติว่าเจ้าเข้าเข้าจุฬาลงกรณ์บ่ได้นี่นะเจ้าอยากไปมหาลัยใด
ถ้ามีโอกาส
นอกจากมหา
มเชียงใหม่ก็โอเคมเชียงใหม่ก็โอเคมเชียงใหม่ก็ได้
ลัยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เอ่อ
แบบไปเรียนอยู่ไสก็ได้นะ อยู่ในไทยที่แบบดังๆหั้นนะก็โอเคเบิด
เอ่ออยู่ไสก็ได้แม่นๆเนาะ
ถ้าว่าได้ไปต่อ แม่น
โอเคเนาะ เราก็ได้ความรู้หรือว่าได้ความรู้สึกของชาวลาวเกี่ยวกับคนไทยเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นก็ไปเที่ยวไทยหลาย เพิ่นก็รู้สึกผูกพันกับคนไทย มีหมู่คนไทยอยู่บ่ มีบ่
โดยเคยเคยอาลืมเล่าประสบการณ์เลย แบบจะเล่าแบบหย่อๆเนาะแบบประสบการณ์ตอนนั้นคือแบบมี
อืม
festival อยู่เว้นะจะมีอยู่ทุกๆปีเนาะมีสองปีเทื่อหนึ่งอะนะแล้วก็จะมีกรุ๊ปไทยมา แล้วตอนนั้นอะนะแบบอ่ากรมของวัฒนธรรมของอยู่เว้นะเพิ่นบ่มีไผไปแปลภาษาให้คนไทยแบบเพราะว่านักศึกษาไทย
อ่าเพิ่นเชิญคนไทยมาแม่นบ่อืม
นะแม่นักศึกษาไทยอยู่นี่จะแบบน้อยหั้นนะแต่ว่าบ่มีเลยหั้นนะเพราะเขาจบไปเบิดแล้วเนาะแล้วเขาก็ติดต่อมาหาเราหั้นนะเขาเห็นว่าแบบเราสามารถภาษาภาษาไทยได้
เออ ภาษาไทยภาษาลาวคล้ายคือกันอา
แม่นแม่นประมาณหนึ่งอะนะแล้วเขาก็
อ้ายก็ไปนำเจ้า อ้ายก็ไปนำเจ้า
เออแม่นไอ้นี่ก็ไปนำหั้นนะแบบ
<laughs> อา
ตอนนั้นน่ะได้หมู่ไทยแบบ เออได้หมู่ไทยได้กรุ๊ปไทยได้อาจารย์กะตาจะแม่นวัฒนธรรมอยู่ไทยฝานส่งมาอะนะเป็น festival เป็นงานใหญ่ของเวงานใหญ่ของเวียดนามงานใหญ่หนึ่งเลยได้แบบเนาะมาทั้งคณะเลยมีทั้งอาจารย์มีทั้งลูกศิษย์แบบโอ้ย
อืม
friendly แฮงแบบเขาเขา
หลายคนเนาะ ประมาณ ซ ซาวคนได้เนาะ ประมาณซาวคนเอ่อ
แม่นประมาณยี่สิบคนได้ก็เลยได้หมู่ไทยในตอนนั้นก็เป็นมิตรภาพดีๆปัจจุบันนี้ก็ยังแชตลมกันอยู่
มา มาแสดงศิลปวัฒนธรรมเนาะเออ
แม่นแม่นมาแสดงศิลปะ
ไปนำกันแล้วไปแปลเนาะ ก็ได้รู้จัก อ่าพี่น้องชาวไทยหลายคนหมู่หลายท่านเออ
แม่นแม่น ไอ้นี่ก็ไปนำแม่นๆตอนนั้นก็ถือว่าโอกาสเป็นโอกาสที่แบบโอกาสดีเนาะได้ประสบการณ์ใหม่ๆเออ
เออ แม่นเดี๋ยว เดี๋ยวสิเอารูปโชว์ขึ้นหน้าจอเนาะ อ่า รูปเราไป อั่น เฮ็ดกิจกรรมคนไทยเออแม่น
โอ๊ยคิดฮอดได้เว้าแล้วก็ยังคิดฮอด
ๆ ๆ ได้รู้จักอาจารย์เนาะ อาจารย์ แล้วก็อาจารย์โต้ง
อา
อาจารย์
ปีนี้มี festival คือกันแต่บ่รู้ว่าเขาจะได้มาหรือบ่เพราะว่าคาโควิดนี่นะบ่รู้ว่าเขาจะได้เลื่อนฮอดเดือนใดแล้วเขา
น่า น่าจะยากเพราะว่าโควิดมาจั่งซี้นะ
เห็น
น่าจะยาก
อืม คันมีโอกาสอยากพบกับเขาอีกครั้งเนาะหมู่คนไทยหั้นนะแบบเออก็เป็นความทรงจำดีๆ
เนาะเอ่อแม่นๆคิดฮอดเนาะ คิดฮอด เออ
แม
คิดฮ่อดหลายคน
นๆๆ
คิดฮอดอาจารย์ คิดฮอดพี่ ๆ น้อง ๆ ทุกคนเนาะ อะ สุดท้ายนี้น้อง
คิดฮอดเหมือนกัน
น้องอยากฝากหยังถึงท่านผู้ชม มีช่อง YouTube บ่หรือว่าหยัง
อาแม่นอันมีช่อง YouTube อยู่เนาะแต่ว่าช่องบ่ค่อยอัปคลิปเลย <chuckles> เดี๋ยวนี้ก็จะจะกลับมาเฮ็ดคืนแล้วเนาะก็
ช่องเฮ็ดสไตล์เกี่ยวกับหยัง
สไตล์เกี่ยวกับตัวเองนี่แหละแบบถ่ายไปเลยแบบไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับตัวเองหั้นนะเป็นแบบเออไปกินก็ถ่ายอิหยังประมาณนี้แต่ว่าบ่สู้ลงถ่ายมักจะดองๆๆไว้ยังบ่ทันได้ลงซ้ำแบบอ่ากะฝากช่องนำเด้อกะขอในนี้เนาะก็รู้ว่าแบบช่องไอ้นี่มีแฟนคลับเป็นคนไทยหลายเนาะเดี๋ยวจะขอฝากเป็นภาษาไทย
ไลฟ์สไตล์แม่นบ่ อ่า อ่า
สวัสดีแฟนคลับทุกๆคนนะ หนูก็ขอฝากช่องของหนูด้วยนะคะแบแบบูบีมันอาจจะ search ยากนิดหน่อยแบบ
Spell เด้อ Spell เด้อ
B A E B A E B U O B E I แม่นบ่เออแม่นนั่นแหละ <chuckles> เปลี่ยนช่องหรือว่าอาจจะคอมเมนต์ก็ได้ว่าเปลี่ยนควรเปลี่ยนเป็นแบบใดดีเพราะมันอาจมันพิมพ์หายากในหนึ่งหั้นนะช่องเราน่ะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้แหน่เด้อ
อ่า ฝากน้องสาวลาวงามๆไว้เนาะท่านผู้ชมเนาะ สามารถไปติดตามน้องได้เนาะ ไลฟ์สไตล์ของน้องน่าฮักทั้งน่าฮักทั้งเก่งเนาะท่านผู้ชม โอเค <laughs> โอเค คลิปเราก็จบเพียงเท่านี้เนาะอ่า
โอเค โดย
ขอบใจน้องแม่หลายๆที่มารายการวันนี้ขอบใจหลายโอเค
โดยโดยขอบใจหลาย
อ่า ขอบใจท่านผู้ชมขอบคุณครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
โดยขอบคุณค่ะ